หนึ่งในสาเหตุของความล้มเหลวที่พบบ่อยที่สุด การที่คนเราพบอุปสรรคแล้วท้อถอยไปเสียก่อน ทั้งๆที่จริงแล้วอุปสรรคนั้นอยู่แค่ชั่วครั้งชั่วคราวเท่านั้น เมื่อเกิดความผิดพลาดเพียงครั้งหรือสองครั้งแรก ก็จะทำให้ทุกคนรู้สึกผิด แต่ในชีวิตจริงก่อนที่ความสำเร็จจะมาถึง เราต้องไม่หวั่นไหวต่อความล้มเหลวที่เป็นเพียงครั้งคราว หรือบางครั้งอาจจะต้องพบความพ่ายแพ้บ้าง แต่ถ้าเมื่อไรก็ตามที่ความล้มเหลวเอาชนะจิตใจเราได้ เราจะทำสิ่งที่มีเหตุผลที่สุดและง่ายที่สุดก็คือ ล้มเลิกมันไปซะ ซึ่งนั่นเป็นสิ่งซึ่งคนส่วนใหญ่ทำกัน ผู้ที่ประสบความสำเร็จเคยบอกว่าความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่มักรออยู่ หลังจากจุดซึ่งเขาพบกับความพ่ายแพ้เพียงแค่หนึ่งก้าว ข้อคิดสำหรับบทความนี้ ทุกๆครั้งที่เราล้มเหลว มันจะบ่มเพาะความสำเร็จขึ้นมาด้วยเช่นกัน